วานนี้มันมีตรงนี้อีกก้อนหนึ่ง
มันมาข้ามเข้าศรีประจันพี่อ้อมเข้าศรีประจัน
เออมันอ้อมเข้าศรีประจัน
เมื่อวานนี้มันมีตรงอู่ทองอ่ะที่หลังไอ้อีกก้อนหนึ่งแล้วมันก็เลยหนูว่ามันน่าจะเป็นอันนี้
อูทองเนี่ยขึ้นทีหลังอ่ะ
น่าจะเป็นอันนี้ไปอันนี้แต่ของเราน่าจะเป็นเนี่ยเฉียดๆไปทางเนี้ยอันนั้นน่าจะได้นิดหน่อย
อ่า เพราะลมมันเฉียงขึ้นไปตะวันออกเฉียงเหนือ
ใช่ ลง2 ประมาณ 24ประมาณเนี้ย
อืม ก็เลยส่งออกไปขึ้นนู่นเลย
วันนี้ 23
วันนี้23ค่ะ
23น่าจะดีขึ้น
น่าจะดีขึ้นเพราะว่ามันน่าจะหลบเขาได้ดีขึ้นเลย ถ้ายิ่งใต้ยิ่งดีเลย
อ๋อเลื่อนมาทำราบเรือ
เขาบอกให้ลงเมื่อวานเนี้ย
ให้ลงให้ลึกให้ลึก
ลงไปหน่อยลึกไปหน่อยอ๋อ
ลงนี้
ให้ลึกให้
เมื่อ
ลึกหน่อย
ลึกที่สุด
วานวันนั้นวางตรงนี้เขาบอกว่ามันสูงไป
มันสูงไป
เอาส่งไป
เขาบอกว่า
มันก็ต้องทดลองทุกวันน่ะ
ครับ
เพราะต้องดูทิศทางลม
ก็นี่ไง ถูกต้องฮะ
มันก็เลยลอง
มันต้องทดลอง
ก็วันนี้ 230ไงเราต้องกล้าลง
อ่า
นี้ ไม่ถึง
ถ้าเป็น 2425เราก็ไม่ลงนะ
2425ก็ไปนู่นขึ้นข้างบนเลยขึ้นไปข้างบน
โน่น เลยเข้าไป
เข้าราชบุรีนิดหน่อยคงไม่เป็นไรมั้งพี่
ได้มะขามเตี้ยโอ้ยไม่เป็นไรแล้ว
ไม่เป็นไร
นิดหน่อยโอ้ยประเทศไทยเป็นของเราหมด
ไปพม่า
เอาตรงไหนก็ตกประเทศไทยเกษตรกรได้หมดอ่ะ
พม่าไหม พม่าไหม
ไม่คิดอะไรมากมายโถ่
เอา
ใช่ไหม
ประจำวันนะครับ เรื่องแจ้งเพื่อทราบ ก็วันนี้เราได้รับ สารฝนหลวงสูตรหนึ่ง เกลือมาอีก6 ตัน จากเชียงใหม่นะครับ ก็คิดว่าพอสารได้ครบ ทุกสูตรแล้วก็ การทำงานของเราก็คงจะมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นครับ ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ที่ ก็เชิญอุ๊มัน สรุปสภาพการทำงานเมื่อวานนี้นะครับ
ก็จากผลการปฏิบัติงานเมื่อวานนี้นะคะที่เราไปทำบริเวณอำเภอเลาขวัญ ทิศเหนือของอำเภอเลาขวัญก็มีฝนตกบริเวณอำเภอเลาขวัญ แล้วก็มันจะมีกลุ่มฝนอยู่ตรงอำเภอบ่อพลอยแล้วก็อำเภอเมืองนะคะที่เมื่อวานมีฝนตกแล้วก็จะมีที่ อำเภอหนองยะไซกับศรีประจันค่ะจังหวัดให้แล้วก็คือส่วนมากก็จะเป็นภาคกลางกับภาคตะวันออกที่ยังมีฝนอยู่วันนี้ให้ฝน30%ของพื้นที่ก็เช่นจังหวัดนครสวรรค์อุทัยกาญจนบุรีชัยนาทเหมือนเดิมค่ะพี่ อันนี้เป็นแผนที่ลมนะคะที่ระดับประมาณ 1,900 ฟุตที่เวลาตีหนึ่งอันนี้เป็นของอุตุนะคะลมก็จะเป็น ต้นลมนี้ก็จะเป็นลมทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะมาทาง ภาคกลางก็ยังเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้อยู่ค่อนข้างมาทางตะวันตก ความแรงของลมเนี่ยค่ะประมาณ 5-15 นอตประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นแผนที่อากาศแผนที่ลมนะคะที่ระดับ 5,000 ฟุตที่ระดับ 5,000 ถึง 10,000 ฟุตคือเป็นระดับที่เราใช้ปฏิบัติงานนะคะก็ เป็นไปในทิศทางเดียวกับลมก็คือเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะความแรงของลมก็ประมาณ 5-10 นอต ลมก็ไม่แรงเหมือนเดิมค่ะลมค่อนข้างอ่อน และอันนี้เป็นโมเดลลมนะคะของญี่ปุ่น อันนี้ออกกับเวลา7โมงเช้าตอน7โมงเช้าอะค่ะ ก็เป็นไปในทางทิศเดียวกับประมาณตอนตีหนึ่งก็คือเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ แต่ลมจะแรง ทางภาคใต้ของประเทศนะคะ อันนี้เป็นที่ระดับ 5,000 ฟุตค่ะ ก็เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้เหมือนกัน
ลมไม่แรง
ค่ะลมไม่แรงประเทศไทยลมไม่แรงค่ะ จะแรงอยู่ทางใต้ ทางใต้นี่ค่อนข้างแรงนิดหน่อย
เมื่อวานนี้12 ตอนนี้เหลือ 10 ประมาณ10
ประมาณ 12 วันนี้ประมาณ 10แล้ว อันนี้เป็นภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ ประมาณ 6:15 ก็จะมีเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นกลุ่มของพายุไซโคลน มหาเศษนะคะ แล้วก็ทาง ภาคตอนตะวันตกของ ประเทศนะคะ ก็ยังมีกลุ่มฝนกลุ่มเมฆเล็กน้อยค่ะ หนูว่าน่าจะมี ถ้าเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้อันนี้ค่ะ ถ้ามันไม่สลายตัวมันก็น่าจะมีผลอิทธิพลกับ
อาจจะเข้าถึง
ของเรา
ของเรา
อาจจะถึงเราอะค่ะ
มันจะทำให้เกิดมีฝนเป็นหย่อมๆตามลักษณะของเมฆ
ใช่ ใช่ อันนี้เป็นลูปนะคะ ที่จะให้ดูการเคลื่อนตัว ตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเช้า
ส่วนมากจะมีฝนทางภาคใต้และภาคตะวันออก
ตะวันออกค่ะ
ก็ดึงนะดึงอ้อมขึ้น
ดึงเข้าหาตัว ดึงความชื้นเข้าหาตัว
ดึงความชื้นเข้าหาตัว ตามวายุ
แต่ทีนี้มันเลื่อนขึ้นไปข้างบนแล้ว แล้วทีนี้มันจะมีลมตะวันตกเฉียงใต้ที่แรง มันก็เลยทำให้ตรง จังหวัดเราอะค่ะ ภาคกลางเนี่ยได้เล็กน้อย อันนี้อุณหภูมิผิวพื้นตอน7โมงเช้านะคะ ของจังหวัดกาญจนบุรีวันนี้ เมื่อวานอุณหภูมิไม่ถึงนะคะไอตัวนี้มันเปรียบเทียบกับเมื่อวานเนี่ยค่ะ
9 องศาค่ะ อุณหภูมิไม่สูงเท่าเมื่อวานนะคะ
เอามาเปรียบเทียบว่าถ้าเมื่อวานอุณหภูมิ เหมือน เปรียบเทียบกันนะคะ มันใช้เปรียบเทียบกับอุณหภูมิสูงสุดของเมื่อวานเนี้ยค่ะ
คือถ้า
เอามาคำนวณ แต่เมื่อวานอุณหภูมิไม่ถึง 41.7 ใช่ไหมคะ วันนี้ก็เลยไม่ให้เวลาเกาะเมฆ อันนี้ลมก็ยังคงเป็นลมนะคะ ตะวันตกเฉียงใต้ ตั้งแต่ระดับ 1,000 ถึง 15,000 เลยค่ะ ความแรงลมก็ประมาณ 10 นอตโดยเฉลี่ย แต่สูงขึ้นไปนี่เป็นลมไม่แน่ทิศคือวัด หาทิศทางไม่ได้อะค่ะ ก็ความชื้นก็อยู่ที่ ความชื้นเฉลี่ยนะคะ ที่ระดับ 1,000 ถึง 5,000 นี่ก็ประมาณ 57 คืออยู่ระดับ 10,000 ถึง 10,000 1,000 ถึง 15,000 นี่คือระดับ 50 หมดเลยอะค่ะพี่ แล้วก็สูงขึ้นไปนี่ก็ 42% แต่ถ้าดูไล่แต่ละระดับก็ตั้งแต่ 7,000 นะคะพี่ 6,000 7,000มันจะ drop ลงตรงประมาณ 7,000 7,500ค่ะ แล้วจะมาสูงขึ้นอีกทีตอนประมาณ 8,000 8,200 8,300
แย่
ความชื้นรู้สึกว่าจะแย่กว่าเมื่อวานนะคะ แต่ว่าที่มันน่ามีอิทธิพลก็คือไอ้ตัวลมตะวันตกเฉียงใต้ที่มันพัดตรงพายุอะค่ะ
อืม โล่ง
โล่งโล่งนิดหน่อย เช้านี้ก็เลยว่าจะไป ทิ้งแกนบริเวณอำเภอด่านมะขามเตี้ยถึงอำเภอไทรโยค เพราะมันหรือว่ามันน่าจะใกล้กว่า เพราะเมื่อวานนี้มันก็มาทางนั้นนะคะ ตามแนวลม แต่ว่าเมื่อวานมันเกิดช้า
คือเมื่อวานเนี่ยภาพเรดาร์ที่เราได้จากตาคี ประมาณบ่าย2 โมง 2 โมงครึ่ง นะครับ เพราะว่าจากการเฝ้า สังเกต เรดาร์ของสุวรรณภูมิกับเพชรบูรณ์ เราแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลย แต่พอได้จากตาคีปั๊บ ได้ภาพ Echo Top ของกลุ่มเมฆ ก็เลยรีบ ขึ้นนำสถานทันที คือเกือบจะไม่ทัน
นั่น
เมื่อวานนี้มาเร็วเกมเร็วค่ะ
แล้วมาเร็วเกมเร็ว
ใช่
เมื่อวาน
<laughs> ประมาณ
ไม่ถ้าอากาศสังเกตว่าถ้าอากาศ
2 โมงครึ่ง ใช่
ฟ้าใสเช้าเช้าฟ้าใสเมฆจะขึ้นประมาณ10 โมง 11 โมง
เมื่อเช้านี้เมื่อวานนี้ชั้นกลางปกคลุมเต็ม
อ่าวันมาใช่
ใช่ไหมฮะ
วันนี้ฟ้าโล่ง
วันนี้ฟ้าโล่งนะ
ฟ้าโล่งมีโอกาสที่เมฆขึ้นประมาณ11 โมง
ประมาณนั้นนะครับ
แล้วบ่าย2 โมงนี่ก็จะมีเมฆขึ้นเยอะ
ใช่
แต่ถ้าแนวเขามันน่าจะมีเยอะ
น่าใช่ แนวเขาจะมันบ่อยอยู่แล้ว
ก็เดี๋ยวเราก็ต้องสอบถามแนวเขา
แนวเขามีอยู่เพราะว่า
ว่า
ใช่ค่ะ
ถ้ามันไม่มีแนวเขานะเมฆมันทะลุเลยนะ
เพราะมีความชื้นเพราะฝนตก
ไม่มีเขา
พอฝนมันตกมันก็มีความชื้นอยู่แล้ว
ก็เช้านี้ก็10 โมงค่ะพี่แพ
ก็ สรุปวันนี้ก็10 โมงเช้านะครับ เที่ยวแรก
เบื่อครับ
สามเที่ยว
แต่
เที่ยวเดินขึ้นลง
ขึ้นลงเครื่อง
ครับ
แล้วก็ขึ้นแล้วก็บินแล้วก็ลง
ก็ขออนุญาต
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กับนักวิชาการนะคะประจำศูนย์ปฏิบัติการทำฝนเทียมเดี๋ยวเราจะไปคุยกับพี่เขากันค่ะก่อนอื่นให้พี่แนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ชื่ออุนะคะเรียกว่าพี่อุก็ได้ค่ะเพราะว่าพี่ทำงานอยู่เป็นที่จริงอยู่ที่หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงภาคกลางนะคะแต่ว่าตอนนี้มาออกหน่วยอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ค่ะ
เรียนถามพี่อูนิดนึงว่าพี่อูเรียนจบอะไรมาคะถึงมาทำงานตรงนี้ได้
อ๋อพี่จบวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมค่ะแต่ว่าถ้าจะให้ตรงจริงๆถ้าอยากมาทำงานตรงนี้จริงๆต้องเป็นเคมีกับฟิสิกส์นี่จะตรงมากนะคะ ใช่ค่ะ
หน้าที่หลักๆในแต่ละวันนะคะต้องทำอะไรบ้างคะ
แต่ละวันคือตอนเช้านี้ต้องมีการวิเคราะห์อากาศก่อนนะคะ ว่ามันเป็นสภาพเป็นประมาณไหนอะไรยังไงเงี้ยค่ะ แล้วก็ พอวิเคราะห์อากาศได้เราจะได้ทิศทางลมแล้วเราก็จะมาวางแผนเพื่อปฏิบัติงานกัน ค่ะ
เวลาขึ้นเครื่องพี่อูขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ขึ้นด้วยค่ะ
ขึ้นด้วยวันหนึ่งนี่เราจะขึ้นเครื่องได้มากสุดกี่ครั้งคะ
ก็แล้วแต่สภาพอากาศนะคะ แต่ว่าขั้นตอนของการทำงานนี่มันจะมีอยู่ประมาณ3ขั้นตอนหลักๆ ก็คือก่อเมฆแล้วก็เลี้ยงให้อ้วนแล้วก็โจมตี ตอนเช้านี่คือเราจะไปก่อเมฆก่อนด้วยเกลือสูตรหนึ่งอะค่ะแคลเซียมคลอไรด์ นะคะ เป็นการก่อเมฆแล้วก็ขั้นตอนที่2คือแคลเซียมออกไซด์สูตร8นี่เป็นการเลี้ยงให้อ้วนค่ะ แล้วก็โจมตีอาจจะเป็นใช้เกลือกับยูเรียนะคะ แล้วก็ไม่งั้นก็เป็น ยูเรียกับน้ำแข็งแห้งเพื่อเพิ่มอุณหภูมิลดอุณหภูมิให้แบบเมฆมันโตแล้วฝนมันตก แต่บางทีก็อาจจะข้ามขั้นตอนไปเลยก็ได้ เพราะว่า มันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศอะค่ะ เราต้องขึ้นไปปฏิบัติงานข้างบนแล้วเราก็ลงมาดูวิเคราะห์ทั้งวันนะคะ ไม่ใช่แค่วิเคราะห์แค่ตอนเช้า คือเราต้องติดตามสภาพอากาศทั้งวัน ใช่ค่ะ
ค่ะปัจจัยหลักๆที่ใช้ในการเลือกพื้นที่ในการทำฝนเทียมค่ะ
ปัจจัยหลักๆนะคะ คือถ้าความชื้นดีเงี้ยค่ะ แต่ถ้าอย่างวันเนี้ยความชื้นไม่ค่อยดีเราก็จะเลือกตามแนวเขา เพราะว่าแนวเขามีป่าความชื้นมันจะดีใช่ไหมคะ เมฆก็จะเกาะตัวส่วนมาก ถ้าความชื้นเมฆมันจะเกิดตรงที่ความชื้นดีๆอะค่ะ คือตามแนวเขานี่ยังไงทุกวันก็ต้องมี ใช่ เพราะว่ามันความชื้นดีไงค่ะ
สุดท้ายขออนุญาตเรียนถามถึงความรู้สึกที่ได้มาทำฝนหลวงค่ะ
ถามความรู้สึกอะค่ะก็ดีนะคะ เพราะว่าพี่อะพี่ที่พี่เลือกทำที่นี่เพราะว่า
เรา
พี่อะคืออยากทำงานกับในหลวง แล้วก็สักครั้งหนึ่งในชีวิตเนี้ยอยากเจออยากเห็นองค์พระองค์ท่านตัวแบบ
อ๋อ
จริงๆเงี้ยค่ะ
แต่ว่า
แล้วรู้สึกแบบ
ต้อง
ทำอย่างเงี้ยมันดีนะคะ น้องเพราะว่ามันเป็นโครงการพระราชดำริไงค่ะ
ก็ต้องมา รออยู่แล้ว มา
เราพี่ก็รู้สึกปลื้มใจอยู่
เช้าเนี่ยเพราะว่าแต่ว่าถามว่า
อ่า
6 นาทีรอบหนึ่ง
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
แล้วส่งข้อมูลมา
มันอยู่ที่ความพอใจของเราด้วยนะเวลาทำงานเนี้ยถ้าเราอยู่ที่ไหนเราทำงานแล้วเราสบายใจเราก็อยากจะทำที่นั่นมากกว่าไงคะ
เราก็จะ ได้ดูสภาพอากาศจริงๆมีก้อนเมฆเกิดที่ไหนบ้าง มีเขาวิเคราะห์เกิดตรงนั้นบ้าง
ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วอย่างวันนี้ก็คือต้องสองรอบเหมือนเดิม
ใช่เพราะว่า ถามว่าทำในสิ่งที่ตัวเองรักอ่ะดีกว่าไงคะ
คือช่วงเช้า 10 โมงกับช่วงบ่าย
ถ้าเราชอบแล้วถ้าเราชอบสิ่งไหนเนี้ยเราจะทำสิ่งนั้นออกมาดี
ต้อง เนี่ยอย่างเงี้ย
ถ้ามีโอกาสที่แบบ
เรดาร์ เนี่ยวันนี้ขึ้นแล้ว
ได้
อากาศดี
ก้าวหน้าไปกว่านี้ค่ะแต่ไม่ใช่งานที่ทำกับพระองค์ท่านไง
อย่างนี้มันต้องขึ้นที่ก็ต้องขึ้นสองลำพร้อมกัน
พร้อมกัน
จะทำไหม
ก็
ไปในทิศทางเดียวกัน
มันก็ต้องขึ้นอยู่แล้วแต่ค่ะน้องเพราะว่า
เพื่ออะไรเพื่อ ให้เกิดความเข้มข้น
อันเนี้ย แต่คือตอนณตอนนี้นะคะแต่เรื่องอนาคต
ของการก่อตัว
ขั้นตอนแรกเนี่ยสองลำเนี่ยทำเหมือนกัน
พี่ยังไม่รู้แต่ณตอนเนี้ยพี่กำลังพี่แบบรู้สึกดีที่ทำอยู่ตรงนี้พอใจแล้วที่จะทำสิ่งนี้
ยกเว้นขั้นตอนที่สองกับสาม ที่ลำหนึ่งต้องอยู่ข้างบน
ใช่
ครับ
อีกลำหนึ่งต้อง
ขอบคุณค่ะ
มา
อยู่ข้างล่าง